สวัสดีครับทุกคนครับ มีข่าวน่าเสียใจนะครับกับการเสียชีวิตของน้องเยาวชนนะครับเป็นคนดังทางโลกโซเชียลนะครับดีเจวิวนะครับ น้องดีเจวิวนะครับอายุ 14 ปีนะครับชื่อเด็กชาย ธัญธรโพมณีนะครับเป็นคนจังหวัดอ่างทองนะครับแล้วก็น้องเนี่ยโด่งดังในโลกโซเชียลนะครับ จน เป็นที่รู้จักในวงการเพลงนะครับว่าน้องเป็นดีเจที่ มีประโยคติดปากก็คือป้ายป้ายป้ายนะครับหลายๆคนคงเคยได้เห็นในโลกโซเชียลทั้ง TikTok และ YouTube มาบ้างแล้วนะครับ ข่าวที่น่าเสียใจก็คือน้องเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 28 นะครับวันอังคารที่ผ่านมานะครับเวลา 01:58 น.ข้อมูลการเสียชีวิตเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ชัดเจนนะครับคุณพ่อคุณแม่เองก็ยังมีการติดใจ เนื่องจากว่าน้องเนี่ยขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วอุบัติเหตุเนี่ยที่ถนนเลี่ยงเมืองของจังหวัดอ่างทองนะครับชนกับท้ายรถกระบะ นะครับแล้วก็หลังจากที่อุบัติเหตุคุณพ่อคุณแม่ก็ไปที่เกิดเหตุนะครับมูลที่นำส่งน้องที่โรงพยาบาลซึ่งน้องเนี่ย อาการตอนนั้นเนี่ยนะครับก็คือถือว่าต้องบอกว่าการตรวจต้องไม่รุนแรงเพราะว่าคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้นะครับแล้วก็ให้ข้อมูลว่า ให้นัดมาดูแขนในวันรุ่งขึ้นนะครับอุบัติเหตุในวันที่เสาร์ที่25นะครับ นัดมาวันที่26นะครับพอช่วงเช้าของวันที่26เนี่ยหลังจากที่น้องกลับบ้านไปแล้วนะครับน้องข้อมูลตรงนี้ไม่ตรงกัน นะครับในของช่อง3นะครับบอกว่ามีอาการปวดหัวจนนอนไม่ได้ แต่ผมไปหาในข้อมูลของทางสำนักข่าว Daily News เนี่ยบอกว่าปวดท้องกระสับกระส่าย ไม่ตรงกันแล้วนะครับข่าวช่องหนึ่งบอกปวดหัวหนึ่งบอกปวดท้อง นะแล้วก็ไปทางโรงพยาบาลนะครับคุณหมอก็ฉีดยาก่อนให้เดินทางกลับตั้งแต่ตอน 8 โมงของเช้าวันอาทิตย์ที่26นะครับ พอตกกลางคืนวันอาทิตย์นะครับน้องมีอาการปวดหัวรุนแรงอาเจียนเป็นลิ่มเลือด ในขณะที่ Daily News บอกว่าปวดท้องรุนแรงอาเจียนเป็นลิ่มเลือดตรงกัน นะครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยพอไปถึงเช้าวันจันทร์เนี่ยอาการน้องก็หนักขึ้นหนักขึ้นจนถึงขั้นต้อง CPR นะครับมีการหยุดหายใจด้วยนะครับแล้วก็น้องก็เสียชีวิตในเช้าวันอังคารที่28 วิเคราะห์แบบนี้นะครับข้อมูลเนี่ยผมให้น้ำหนักไปทางสำนักข่าว Daily News มากกว่า นะครับเพราะว่า ถ้ามีอาการทางศีรษะเนี่ยน่าจะสลบหมดสติ คุณหมอไม่น่าจะให้กลับบ้านได้ นะครับถึงแม้จะมีกรณีที่เลือดออกในสมองเหตุการณ์เกิดขึ้นย้อนหลังเนี่ย ก็มักจะ ไม่รุนแรงถึงขนาดที่จะเสียชีวิตทันทีนะครับไม่น่าจะถึงขนาดหัวใจหยุดเต้น อาจจะมีอาการ ความจำหรือว่าพูดจาไม่รู้เรื่องสับสนกระวนกระวายคุณหมอก็ต้องเอา คนไข้เนี่ยเข้าไปเอ็กซเรย์สมองได้ทันเพราะการทางสมองนะครับถ้ารุนแรงเนี่ยก็จะเสียชีวิตที่เกิดเหตุได้นะครับถ้าไม่รุนแรงหรือว่ามีการเลือดออกทีหลังเนี่ยนะครับถ้า เด็ก โตหรือผู้ใหญ่เนี่ยก็มักจะสามารถที่จะ มีอาการบ่งบอกได้แล้วก็ไปโรงพยาบาล นะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้นะครับมีอาการปวดท้องรุนแรงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการกระทบกระเทือนอวัยวะภายในช่องท้อง อาจจะเป็นการตกเลือดนะครับเป็นเรื่องของการเสียเลือด หรือมีการกระทบกระเทือนกับเส้นเลือดแดงใหญ่ในท้องนะครับทำให้ เกิดเหตุ ล่าช้าแต่เป็นล่าช้าที่ปุบปับแล้วก็รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต เพราะฉะนั้นคือในความเห็นของผมนะครับคิดว่าอาการทางสมองจะมีนะครับแต่คิดว่าให้น้ำหนักไปทางข้อมูลของเรื่องของการปวดท้อง มีอาเจียนออกมาเป็นเลือดนะครับน่าจะมีการกระทบกระเทือนของอวัยวะภายใน นะครับอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องตกเลือดในช่องท้องนะครับแล้วก็สูญเสียเลือดเร็วนะครับแล้วก็เสียชีวิต นะครับก็ข้อมูล ข้อเท็จจริงเนี่ยอาจจะต้องรอการชันสูตรศพ นะครับของน้องเนี่ยได้ข่าวว่าจะส่งน้องไปดูเรื่องของการชันสูตรศพที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ก็รอฟังข่าวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องวิวด้วยนะครับที่ ต้องเสียชีวิตไปก่อนวัยอันควรนะครับแล้วก็แฟนๆเพลงของน้องทุกคนนะครับข้อมูลเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องวิวนะครับจากคำสันนิษฐานวิเคราะห์ของผมแบบนี้นะครับที่เป็นประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับอย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ